กับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน และผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่วงเวลาสายๆเป็นประจำทุกวันแบบนี้ ซึ่งคลิปนี้นะครับทางช่องของเฮาก็ได้มีข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ มาประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนพี่น้องชาวไร่ชาวนาได้รับทราบสำหรับการชดเชยส่วนต่างโครงการประกันรายได้เกษตรกร ซึ่งทางธนาคาร ธกส. นะครับได้กำหนดการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่าง ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรกลุ่มนี้นะครับครัวเรือนละ 10,000 บาท ซึ่งเกษตรกรกลุ่มที่ว่านี้นะครับจะเป็นเกษตรกรกลุ่มใด และก่อนที่จะไปรับฟังรายละเอียดนะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับด้วยการกดไลค์กดติดตาม และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ เพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารใหม่ๆเพื่อพี่น้องก็จะได้บ่พลาดข่าวสารการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะครับเพื่อพี่น้องครับบ่หลายยายห่างครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เฮามารับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับจากทางกระทรวงพาณิชย์ ตามที่ได้ประกาศจากคณะอนุกรรมการกำกับและดูแลกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง การจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ประจำปี 2563/64 วงเล็บงวดที่ 8 นะครับ สำหรับเกษตรกรนะครับที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร และได้ระบุวันคาดว่าที่จะเก็บเกี่ยวนะครับระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายน 2564 โดยราคาเป้าหมายประกันอยู่ที่กิโลกรัมละ2บาท50 สตางค์และราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ2บาท40 สตางค์ซึ่งก็จะมีส่วนต่างนะครับกิโลกรัมละ 10 สตางค์นะครับโดยเกษตรกรนะครับจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างนะครับตันละ 100 บาทครัวเรือนละบ่เกิน 100 ตันนะครับหรือว่าจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุดครัวเรือนละ 10,000 บาทนะครับ ทั้งนี้เกษตรกรนะครับสามารถตรวจสอบการโอนเงินนะครับได้ที่ธนาคารธกสหรือว่าสามารถตรวจสอบผ่านทางแอปพลิเคชันธกส e-mobile ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับพี่น้องครับ หรือสามารถนะครับสอบถามได้ที่ทางธนาคารธกสได้ทุกสาขาทั่วประเทศกันได้เลยนะครับหรือว่าสามารถสอบถามทางธนาคารธกสที่อยู่ใกล้บ้านพี่น้องกันได้เลยนะครับพี่น้องครับครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดในสำหรับวันนี้นะครับ ทางช่องของเฮานะครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องนะครับที่ได้รับเงินชดเชยส่วนต่างนะครับสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในวันนี้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนที่จากลากันไปในมื้อนี้ก็ผมก็ขอให้พี่น้องนะครับอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงกับสุขสุขคนขอให้ได้รับเงินจากทางรัฐบาลโดยเร็วไวและก่อนที่จากลากันไปในมื้อนี้ก็ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ